ตรวจตามความเหมาะสมหรือคนที่มีความเสี่ยงค่ะ ต่อมาการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ด้วยวิธี วี ไอ เอ ค่ะ อายุ สามสิบถึงห้าสิบสี่ ปี ตรวจทุก ห้า ปี อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป แนะนำให้ตรวจแปปสเมียร์นะคะ ตรวจ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ปี หรือ หนึ่ง ครั้งค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาเลือดในอุจจาระนะคะ Fecal Occult Blood Test นะคะ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ตรวจ หนึ่ง ครั้งต่อปี หรือแม้กระทั่งการตรวจเช็ดเอ็กซเรย์ค่ะ เอ็กซเรย์ปอดนะคะ อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ หนึ่ง ครั้ง โดยสามารถตรวจสอบสถานะข้อมูลสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคมตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการที่เรานำมาฝากกัน ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกัน ขอบ